วันนี้กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนของกระทรวงยุติธรรมได้จัดการแข่งขันมวยไทยแอโรบิกหรือว่าคีตะมวยไทยรอบชิงชนะเลิศประจำปี 2558 นะครับโดยมีเยาวชนที่เคยก้าวผิดพลาดแล้วต้องเข้ามาอยู่ในสถานพินิจจากทั่วประเทศ 11 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันแม้ว่าจะมีทีมชนะได้เพียงแค่ทีมเดียวแต่ว่าทุกทีมล้วนถือว่าชนะใจตัวเองที่ได้ก้าวมาสู่เวทีการแข่งขันในครั้งนี้ได้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเกษา นิ่มระหงครับ
ลีลาท่วงท่ามวยไทยที่เข้มแข็งทว่าอ่อนโยน ถูกนำมากล่อมเกลาความคิดของเยาวชนก้าวพลาด รุ่นแล้วรุ่นเล่าให้พร้อมก้าวออกไปจากรั้วสถานพินิจด้วยความมั่นใจ คีตะมวยไทยจึงถูกนำมาใช้บำบัดเยาวชนกลุ่มนี้ และต่อยอดไปสู่หน้าตักมวยไทย อย่างที่เยาวชนชายบ้านกรุณา เคยประกาศชัยมาแล้วในสนามแข่งขันภาคประชาชน
ทำให้เราแบบ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะพี่แบบเราอยู่อย่างเงี้ยฮะมันเหมือนกับว่ามันเป็น บทเรียนนะพี่แล้วก็ทำให้เราได้ความคิดใหม่เรา การอยู่อย่างเงี้ยมัน ทำให้เราโตขึ้นเยอะ
คีตะมวยไทยในสถานพินิจยังคงสานต่อจัดการแข่งขันต่อเนื่องทุกปี ปีนี้จัดขึ้นที่ค่ายริมขอบฟ้า เมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ มี 11 ทีมจากทั่วประเทศเข้าร่วมแข่งขัน โดยทีมจากศูนย์ฝึกจังหวัดราชบุรีคว้าแชมป์ไปครอง รองมาเป็นศูนย์ฝึกลพบุรี และศูนย์ฝึกบ้านปราณีตามลำดับ
ก็ให้ความคิดคือแบบไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมั่วสุมกับยาเสพติดเราซ้อมเวลาเราซ้อมเงี้ยครับซ้อมเราก็จะลืมมันไปอะไรเงี้ย ให้เราแข็งใจคือแบบเราต้องมีความอดทนครับ
แม้หลายทีมต้องพ่ายแพ้ แต่ทุกคนล้วนชนะใจตัวเองที่ก้าวผ่านขีดจำกัดต่างๆ ได้ฝึกฝนการทำงานเป็นทีม มีความอดทน เห็นใจกัน จึงมายืนจุดนี้ได้ พลังสร้างสรรค์ของเยาวชนก้าวพลาด ได้สร้างรอยยิ้มและความภูมิใจให้กับผู้ใหญ่ที่คอยดูแลพวกเขา และอยากให้สังคมเปิดใจต้อนรับพวกเขาอีกครั้ง
ตั้งแต่เขาทำกิจกรรมนี้ความรับผิดชอบบุคลิกของเขาเนี่ยเขาจะพัฒนาการเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็เราเชื่อมั่นว่ากิจกรรมพวกนี้จะทำให้เขาออกไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ภายหลังจากพ้นจากศูนย์ฝึกอบรมไปแล้วนะครับ
วิชิต พิรมยาพร ผู้ตรวจราชการกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เชื่อมั่นว่าเด็กเหล่านี้จะเป็นพลังสร้างสรรค์สังคมในอนาคต เพราะพื้นฐานของพวกเขามีความเป็นผู้นำ เพียงแต่เคยใช้ไปในทางที่ผิด เกษา นิ่มระหง รายงาน